มาเด้อมาเด้อพี่น้องแล้วๆแล้วเด้อตำส้มเฮาแล้วๆแล้วเด้อนี่ตำส้มเฮาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่อืมเป็นไงเป็นไงอื้อหือ
กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพ ขอเชิญท่านพบกับรายการ เลาะลิ้นกิน
กราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับรายการ NP Sabaidee เนาะอ่าพบกับทางช่อง YouTube เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อมื้อนี้มาทำเมนูมาเฮ็ดเมนูตำปลาหมึกเนาะตำปลาหมึกแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่เริ่มก่อนเนาะอื้อหือกับคำเข้าคำนี้ก่อนคำทำอิฐกับปลาหมึกทำอิฐอืมอืมสุดยอดอืมกินข้าวสวยนำกันนะพี่น้องกินข้าวสวยนำกันมีคนน้อยมาเจียมน้ำอืมก็อืมปลาหมึกเด้อปลาหมึกอืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันสวัสดีนะครับทุกคนกำลังกินข้าวสวยอยู่ด้านหลังผมนี่เป็นเป็นแม่น้ำแบงนะครับแบงน้ำแบงอยู่บ้านเชียงแลบ้านผมเองวันนี้มาทำเมนูอ่าตำอืมเขาเรียกว่าตำอะไรตำปลาหมึกเนาะตำปลาหมึกรสเด็ดให้กินอืมมะเขืออืมอืมแซ่บอืมอืมอืมน้องเด้อเด้ออือหืออืมสุดยอดเนาะสุดยอดปลาหมึกอืม ມາກິນກັບຫຼານ ຫຼານມາກິນນຳ <laughs> ฮัลโหลມາສະບາຍດີ ມາເດີ້ ມາເດີ້ ມາ ມາເດີ້ ມາ ອືມ ອືມ ມາແຕງເດີ້ ມາແຕງ ອືມ ອືມ ແຊບ ແຊບໄໝ ອືມ ມະເຂືອ ມະເຂືອ ອືມ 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 ກັບໃສ່ <coughs> ຕົ້ມສົ້ມກັບເຂົ້າກໍແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບອີ່ຫຼີ ອືມ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ ສຸດຍອດເລີຍ ຢູ່ຖຽງໄຮ່ ຢູ່ຖຽງນາ ຖຽງນາ ຢູ່ຖຽງນານ້ອຍ ມາເດີ້ ຂໍສົດນ້ຳແບບຈວດໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຂໍສົດແບບຈວດໆ ອືມ ແຊບ ແຊບໄໝ ອືມ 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 ແຕງມາແຕງ ອືມ ไม่จบ กินแตงเนาะ ยังแตง แตงแตง เด้อเด้อ อืมฮะ อืม มะนาวเลยเนาะ กินมะนาวเข้าไปเลย อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดเลย อืม แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ อืม อืม กินข้าวสวยนำกันนะกินข้าวสวยนำกัน มื้อนี้ออกมากินข้าวอยู่ เที่ยงเนาะเที่ยงนา มาตำส้มกิน แซ่บ อืม มะเขือ มะเขือ อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย จังใดก็ฝากติดตามคลิปด้วยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ N P Sabaidee บ๊ายบาย